ถ้าพี่ไม่ให้เราสองคนแต่งงานกันอะ บีจะไปอยู่กับพี่อัน
ไปเลย ถ้าแกกล้าก้าวขาออกจากบ้านหลังนี้นะ แกก้าวออกไปแล้วอ่ะแกไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหัวอีก
ถึงแล้ว มา
พี่จ้ะ
ขอบคุณจ้า
ขับรถดีๆนะ
จ้าแล้วพี่โทรหานะ
จ้ะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ
จ้า
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขับดีๆนะ
จ้าบ๊ายบาย
พี่
กลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วจ้า
นี่ พี่ทำกับข้าวไว้รอบีนะ ของโปรดบีทั้งนั้นเลย หมูอบแล้วก็สลัดอะโวคาโด
เฮ้ย ขอบคุณพี่มากนะ แต่ว่าไม่เป็นไรจ้ะฉันกินมาแล้ว
เออ
พี่ ฉันใกล้เรียนจบแล้วนะ ฉันว่าฉันจะแต่งงานกับ
ดี พี่ว่าบีอะ ตั้งใจเรียนหนังสือให้จบดีกว่านะ แล้วค่อยมาคุยกันเรื่องนี้
พี่
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ บี
ว่าไงพี่
ตอนนี้เราก็เรียนจบมีงานทำกันหมดแล้วอ่ะ พี่ว่า เราเข้าไปคุยกับพี่แจงเรื่องแต่งงานกันไหม
ฉันไม่อยากคุยเรื่องนี้เลยอะพี่ เพราะทุกครั้งที่ฉันคุยเรื่องนี้กับพี่แจงอะ เขาก็จะบ่ายเบี่ยงตลอด เหมือนเขาไม่อยากให้เราแต่งงานกันยังไงอย่างนั้นแหละ
ไม่หรอกบี ตอนนั้นเรายังเรียนไม่จบกันเลยนะ พี่แจงแกก็คงเป็นห่วงบีแหละ ตามภาษาพี่สาวห่วงน้องสาวแหละ
ถ้ามันเป็นอย่างที่พี่พูดก็คงจะดีนะ แต่ว่าพี่แจงเขา
เอาหน้าบี อย่ามัวคิดกันไปเองเลย พี่ว่าเข้าไปหาพี่แจงกันดีกว่า ป๋า นะ ไป
พี่แจง คือ เราสองคนจะมาคุยเรื่องแต่งงานนะจ๊ะพี่
บี พี่บอกแล้วไง ว่าไม่ต้องมาคุยเรื่องนี้
ทำไมล่ะครับพี่แจง ตอนนี้พวกเราสองคนก็เรียนจบแล้วก็มีงานมีการทำกันหมดแล้วนะครับ
ทำงานเหรอ แกทำงานอะไรไอ้อัน เป็นนักร้องในผับ มันมั่นคงอย่างนั้นเหรอ แกจะเอาปัญญาที่ไหนมาเลี้ยงน้องฉันฮะ
พี่แจง
หยุดเลยบีแกไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น
พี่ แต่เราสองคนรักกันนะ
บี ความรักอ่ะมันกินไม่ได้หรอกนะ ตอนเนี้ย อะไรมันก็ดี แต่ต่อไปอ่ะถ้าต้องอดมื้อกินมื้ออ่ะ ไอ้อั๋นอ่ะ มันจะยังอยู่กับแกไหมฮะบี
พี่แจงครับ ผมสัญญานะครับ ไม่ว่าผมจะต้องลำบากหรือว่าเหน็ดเหนื่อยขนาดไหน ผมจะไม่มีทางทิ้งบีเด็ดขาดครับ
สัญญาเหรอ ฉันจะเชื่อแกได้ยังไง ลำพังตัวแกเองอะยังเอาตัวไม่รอดเลย
พี่ บีโตแล้วนะ ให้บีเลือกชีวิตบีเถอะนะพี่
บี นี่ฉันเลี้ยงแกมานะ ฉันเลี้ยงแกมาเพื่อให้แกเถียงฉันแบบนี้เหรอ ฉันอดทนทำทุกอย่าง ยอมทุกอย่าง ยอมทำงานเหนื่อย ยอมออกจากมหาลัย เพื่อที่จะส่งแกเรียนหนังสือ แกจะได้มีอนาคตดีๆ แต่ดูแกสิ แกกลับเลือกไอ้นักร้องไส้แห้งคนนี้นะบี
พี่ ทำไมพี่พูดแบบนี้ล่ะ พี่อั๋นเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะ ไม่รู้แหละ ถ้าพี่ไม่ให้เราสองคนแต่งงานกันน่ะ บีจะไปอยู่กับพี่อั๋น
ไปเลย ถ้าแกกล้าก้าวขาออกจากบ้านหลังนี้นะ แกก้าวออกไปแล้วอ่ะ แกไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหัวอีก
ไปพี่อั๋น เขาไล่เราแล้วอะ เราไปตามทางของเราเถอะ ไปพี่
บี ยังไงพี่แจงก็เป็นพี่ของบีนะ
แต่พี่แจงอะ ไม่เคยนึกถึงใจบีเลยอะ จะให้บีแต่งงานกับคนมีเงินอยู่นั่นแหละ บีไม่ได้รักเขาอะมันจะอยู่กันได้ยังไงล่ะ
บี พี่แจงเขาเป็นพี่สาวบี เลี้ยงบีมาตั้งแต่เด็กๆเสียสละเพื่อบีมาทุกอย่างนะ บีอย่าโกรธพี่แจงเลยนะ
พี่แจงไล่บีขนาดนั้นน่ะ บีไม่รู้จะเอาหน้าที่ไหนกลับไปหาพี่แจงอีกล่ะพี่อั๋น
ไม่เป็นไรนะ เราตัดสินใจออกมาแล้ว เราก็ต้องสู้สิ
พี่อัน กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ วันนี้เป็นไงบ้าง เหนื่อยไหม
ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่หรอกจ้า แดดร้อนนิดหน่อยนะ สบายมาก เพื่ออนาคตของเรา ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะพี่ต้องไปเล่นดนตรีต่อนะ
อืม จ้ะ พี่
มาแล้วเหรอ ป้าไปกินข้าวกัน
เออ วันนี้พี่ไม่มีเรียนเหรอ
พี่ลาออกแล้ว เรียนไปก็ปวดหัว และอาจารย์อ่ะก็สอนไม่รู้เรื่องด้วย
พี่ นี่ พี่ลาออกเพราะว่าฉันใช่ไหม
บี ไม่ใช่ อย่าคิดมากสิ ไม่ใช่หรอก
ทำไมพี่ไม่เรียนต่ออ่ะ พี่ลาออกทำไมอ่ะ
โอ้ยบีพี่บอกแล้วไง เรียนไปก็เสียเวลา พี่อะชอบทำงาน ทำงานหาเงินอะแล้วก็เอาเงินมาจ่ายค่าเทอมแกไง อันนี้ นี่ นี่ ค่าเทอมแกพรุ่งนี้เอาไปจ่ายครูนะเขาทวงมาหลายรอบแล้วนี่ ไป กินข้าวกัน
ถ้าพี่ทำแบบเนี้ย ฉันจะไม่เรียนแล้วนะ
บี แกเป็นน้องสาวพี่นะ แล้วแม่ ที่มองเราอยู่บนฟ้า ถ้าแม่รู้อะ ว่าพี่อะ ดูแลแกไม่ดีอะ แม่ต้องโกรธพี่แน่ๆ อุ้ย หิวจะตายอยู่แล้วชวนคุยอยู่นั่นแหละไปกินข้าว เอาตามมาสิ กอดทำไมอายเขา เฮ้ย ไปกินข้าวกัน
บี บี
เออ จ้า เออนี่ พี่จะไปทำงานแล้วใช่ไหม เดี๋ยว บีไปหยิบกีตาร์ให้นะ นี่จ้ะ
ขอบคุณนะ
พี่อัน บีว่า จะหางานทำเพิ่มมาจ้ะ เอาเป็นขายของดีไหม
บี บีไม่ต้องไปหาอะไรทำเพิ่มหรอก ทำแค่อย่างเดียวก็พอแล้ว พี่ไม่อยากให้บีต้องเหนื่อยอ่ะ
แต่พี่อะ ทำงานทั้งวันทั้งคืนขนาดเนี้ย แทบไม่มีเวลาพักเลยนะ
พี่ไม่เป็นไร พี่แค่อยากรักษาสัญญาที่พี่เคยให้ไว้กับพี่แจงน่ะ ว่าพี่จะไม่ทิ้งบีไปไหน พี่จะไม่ทำให้บีต้องลำบาก ไม่ว่าพี่จะต้องเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม พี่ทนได้
ขอบคุณพี่มากนะพี่อัน
ไปละ เดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อน บีนอนก่อนเลยนะไม่ต้องรอพี่ พี่กลับดึก
จ้ะ ขับรถดีๆนะ
บี
อ้าว พี่อัน
รอนานไหมจ๊ะ
ไม่นานเลยจ้ะ ป่ะงั้นเราไปกันดีกว่า
จ้ะ
พี่อัน แล้ว พี่เอารถจอดไว้ตรงไหนอะจ๊ะ
อืม
พี่ไปเอารถใครมาขับอ่ะ
รถเราไงบี คือว่า พี่แบ่งเงินของเราไปซื้อมาน่ะ บีจะได้ไม่ต้องตากแดดตากฝนไงจ๊ะ
พี่
บี เรามีรถยนต์ใช้แล้วนะ หลังจากนี้ชีวิตของเราจะดีขึ้นมาก พี่ว่า เราไปหาพี่แจงกันไหม ป่านนี้พี่แจงแกคงหายโกรธแล้วล่ะ ดีไหม
มันจะดีเหรอจ๊ะพี่
ดีสิ ไปกันดีกว่า ไปนั่งรถใหม่กัน ไปพี่ช่วยถือ
พี่แจงเดี๋ยววันหลังอ่ะเรากินร้านเจ๊ไฝอีกนะอร่อยมากเลิศบอกเลย
ปลาร้าคือนัว
ตำป่าคือ the best มากพี่ พูดเรายังอยากกินอยู่เลยอ่ะโอ้
น้ำลายไหล
ต้องไปอีกแล้ว ดี
พี่แจง
พี่แจงครับ ผมกับบีเราสองคนอยากจะมาขอโทษพี่แจงนะครับ ตอนนี้พวกเราก็มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้ว มีบ้านอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแล้ว และอีกอย่าง ผมก็มีรถยนต์ให้บีนั่งไม่ต้องลำบากแล้วนะครับ พี่แจงยกโทษให้พวกเราเถอะนะครับ
นี่พวกแกสองคน เข้ามาในบ้านฉัน เพื่อจะมาอวดรวยใส่ฉันอย่างนั้นเหรอฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะพี่แจง
หยุดเลยแกสองคนเนี่ย ฉันเนี่ย ไม่ยินดียินร้ายกับใครทั้งนั้นนะ แกกลับไปเถอะ
พี่แจง
พี่แจงครับ บีเขาคิดถึงพี่แจงมากนะครับ
น้องฉันอะ มันไม่รักดี มันเลือกที่จะออกจากบ้านหลังนี้ไปละ มันก็เหมือนกับน้องฉันนะ มันได้ตายไปจากฉันไปแล้ว แกกลับไปเถอะ
พี่แจง
พี่
พี่แจง
พี่ พี่
พี่แจง
พี่อัน พี่แจงเขาไม่ได้รักบีอีกต่อไปแล้วอะ
เป็นไรนะบี กลับบ้านเรากันดีกว่า
พี่ซื้อสมาร์ททีวีมาต่อโทรศัพท์เข้าทีวีเลยนะ
ดีอ่ะฟินจังเลย
ช่อง pakbungfilm เนี่ยเลิศสุดแล้ว
จริงพี่
แกมาทำไม
ใจเย็นพี่แจง
พี่แจง ที่ฉันมาวันนี้ ฉันตั้งใจมาขอโทษพี่นะจ๊ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนั้นนะพี่ ฉันแค่อยากพิสูจน์ตัวเองให้พี่เห็นน่ะ ว่าเราสองคนน่ะ สามารถสร้างครอบครัวไปด้วยกันได้นะจ๊ะพี่ พี่ ตั้งแต่ที่พ่อแม่เราเสียไปอ่ะ เราก็เหลือกันแค่สองคนพี่น้องนะ พี่จะไม่ให้อภัยฉันเลยเหรอ พี่ให้อภัยฉันได้ไหมจ๊ะพี่ นะพี่
แจง
ฉันบอกแกแล้วไง ว่าถ้าแกก้าวออกไปจากบ้านหลังเนี้ย แกไม่ต้องกลับมาอีก
พี่แจงพี่ แจงให้อภัยพวกเราเถอะนะครับ บีคิดถึงพี่มากนะครับ
แกตัวดีหุบปากไปเลยนะ เพราะแก น้องฉันถึงได้ออกไปจากบ้านหลังเนี้ย แกสองคนน่ะ ไปเลยนะ ไสหัวออกไปจากบ้านฉันเลยนะ ไปเลย ไป
แจง พี่แจง พี่จะไม่ยอมรับพวกเราสองคนจริงๆใช่ไหมครับ
ใจเย็นพี่
พี่แจงครับ พวกเราสองคนมีของมาขอขมาพี่ครับ
พี่ให้อภัยฉันได้ไหมจ๊ะพี่
พี่แจง ให้อภัยเถอะนะพี่นะ เรื่องมันก็ผ่านมาแล้วว่า
ทางนี้ลูกทางนี้ลูก
ยังไงซะ ก็หนีไม่พ้นที่จะเป็นครอบครัวเดียวกันนะพี่ อุ้ยดูสิเนี่ยไอ้เจ้าตัวเล็กน่ารักน่าชังเชียว
โอ้
ไปไป
ชื่ออะไรคะเราอะฮะ ชื่ออะไรคะ ทำไมอ้วนอย่างนี้เนี่ย
น่ารักดีเนาะ
อ่ะ พี่
ไกด์
เป็นไงล่ะพ่อแก ไล่พ่อแกนะไล่พ่อแกหนา ดูตอนนี้สิ นี่แหละนะ พอได้เห็นหน้าหลาน ก็แพ้ทางหลานทุกคน
เออ บี พี่ว่า หลังจากบีคลอดแล้วอ่ะ เราไปหาพี่แจงกันนะ พี่ว่าพี่แจงเขาคงหายโกรธบีแล้วล่ะ จริงไหม
บีไม่กล้าไปหรอกพี่ เดี๋ยวพี่แจงก็โกรธอีกอ่ะ
พี่ว่าครั้งเนี้ย พี่แจงจะต้องหายโกรธบี พี่รับประกัน บี พี่ว่าเรากลับกันดีกว่า
อ๋อ จ้ะ
จะกลับกันแล้วเหรอ
ครับ
อืม
เดี๋ยวไว้มาใหม่นะพี่
จ้า
หอมจังเลย มันหอมจริงๆเลย
พี่แจงครับ
ว่าไงจ๊ะ
พวกเราสองคนต้องกลับแล้วนะครับ
ทำไมรีบกลับล่ะ พี่เพิ่งได้อุ้มหลานแป๊บเดียวเอง
พี่ ไว้เดี๋ยวฉันพามีตังมาหาพี่บ่อยๆก็ได้นะ
นี่ แกสองคนน่ะก็ ทำงานกันทั้งคู่อ่ะ แกทิ้งมีตังให้พี่เลี้ยงดีกว่านะ แกสองคนน่ะจะได้มีเวลาทำงานเต็มที่ไง นะ
พี่ ไม่เอาหรอก ฉันเกรงใจพี่น่ะ พี่ก็เลี้ยงฉันมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะยังจะต้องมาลำบากเลี้ยงลูกฉันอีกอ่ะไม่เอาหรอก
โอ้ยบีเกรงใจทำไม เราก็พี่น้องกันอย่าไปคิดมาก
มามีตังมาหาแม่มา มา จ้า
บี แกสองคนน่ะ มาอยู่กับพี่ที่บ้านนะ นะ พี่อยากเลี้ยงหลานน่ะ และอีกอย่างอ่ะ พี่ก็ ตัวคนเดียว ไม่ได้มีครอบครัว พี่คิดถึงแกด้วยนะบี
แล้วแต่บีเลยจ้ะ
ก็ได้จ้ะ ฉันจะมาอยู่กับพี่ที่นี่นะ
มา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 มีตา มาหาป้าเร็วนี่แม่เราอ่ะจะมาอยู่บ้านกับป้าแล้วนะเราจะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะ เดี๋ยวนะ
แหมพี่แจงเฮ้อหลานสลืมโกรธเลยนะ
ไกด์ซื้อชุดว่ายน้ำให้หลานไหมไปว่ายสระ เอาปลอกแขนด้วย
ไหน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  อันนี้เล่นน้ำด้วยกันไหมคะ
อุ้ยว่ายน้ำ